รวมคะแนนในวันนี้ใครที่แพ้มากที่สุดบทลงโทษของเราคือ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง001 001แขนแกว่ง ต้องตกใจต้องขยับ
พี่นิกกี้ตบเหมือนเกลียดหนูเลยอะค่ะ
เอาหัวหน่อยเลย อย่าพูด <laughs> อย่าพูด อย่าพูด สวัสดีครับ FC ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่สถุลเกมส์ <laughs> เราจะพา FC ทุกคนหรือใครที่มีความลำบากเรื่องการเงินมาเล่นเกมในเกมนี้คุณชนะคุณได้เงินไปแต่ถ้าคุณแพ้แล้วก็มันต้องแลกกับชีวิต <laughs> ไม่พูดที่อะไรเลยเหรอ <laughs> ไปไหนดีครับลูกพี่เราเจอแล้วเหยื่อที่มีความลำบากรายแรก นั่งอะไรตายอยากอยู่ที่ถังขยะ สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
ธนวัฒน์ครับโกบอยครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
48ครับ
คุณนั่งอยู่ข้างถังขยะเนี่ยดูมีความทุกข์คุณเครียดเรื่องอะไรครับ
ก็ตั้งแต่เทปที่แล้วอะครับลูกจับได้ว่ามีกิ๊กเมียไล่ออกมานอกบ้าน
แล้วคุณไปทำทำไมคุณมีลูกที่น่ารักอยู่แล้วนะเมียก็สวยทำไมต้องไปเลี้ยงแคดดี้อะ ทำทำไมครับ
ต้องโทษพี่ต่ายแห่งสนามกอล์ฟไพเฮิร์ตเขาบอกให้เอาเด็กมาคุยหน่อย ไอเราก็หวังดีก็ไม่คิดว่ามันจะหนักหนาจนถึงไล่ออกจากบ้าน
แต่คุณก็รู้นี่ว่าถ้าเกิดคุณบอกผมตั้งแต่เริ่มต้นว่าผมเลี้ยงเด็กนะผมก็จะไม่พูดออกทีวี แต่นี่คุณเลือกที่จะเลิกงานแล้วก็ขับรถหนีผมไปแล้วต้องให้คนถ่ายรูปส่งมาให้ผมมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวไง
ผมลืมไปนักสืบคุณเยอะลูกน้องคุณเยอะกูไปไหนกูก็ไม่พ้นสายตาคุณหรอกครับ ตะกุกตะกักใช่ไหมครับ
คุณธนวัฒน์คุณยืนก่อนนะ คุณยืนก่อนผมรู้ว่าตอนนี้คุณบอยเนี่ยมีความเครียดโดนเมียไล่ออกจากบ้านคุณไม่มีเงินแล้วคุณอยากได้เงินไหมครับ
ครับ อยากได้ครับ
จำนวนเท่าไหร่ที่คุณอยากได้ตอนนี้
ขอ 20,000 ที่ให้แคดดี้ไปครับ ไม่
นานไหม
ฮะ
นานไหม นานไหมอะ
แป๊บเดียวอ่ะวันเดียวแค่นั้นเองโดนไป 20,000
แล้วเรียกซ้ำยัง
ก็วันนี้ก็นัดอีก
ชื่อน้องอะไร
มินิฮะ
มินิมันคนเก่าไอ้นี่มันแผลสดๆ
ลูกกูถามแล้วอะป้าได้ดูช่องพี่นิกกี้มา
ว่าไง
ไปเลี้ยงแคดดี้เลี้ยงผู้หญิงเหรออะไรเงี้ย
แคดดี้อยู่ไพเฮิร์ตนะแต่เขาไปตีคลองหกแล้วเขาก็พาขึ้นรถพอร์ตไปทำไมเพราะอะไร
โอ้อุตส่าห์พาไปถือถึงที่นู่นเลย
เฮ้ยไม่พูดนะเฮ้ยห้ามพูดนะ
ไม่มีบทพูดเดี๋ยวก็ตบ
ยศน้อยห้ามพูด
ห้ามพูดก็ตบไหมต้องรอคำสั่งจากเบื้องบน
เบื้องล้นเบื้องล้นเอางี้คุณบอย
ผิดด้าน
รายการคุณบ้างครับ
เอางี้คุณบอย
ดูเหมือนจะไม่คล่อง
ถ้าคุณต้องการเงินหรือคุณต้องการความช่วยเหลือ
ขอแค่ 20,000 คืนกูกลับมาแล้วแคดดี้กับกูห่างกันไปจบกันไป
20,000มันจะไม่พอนะที่กูรู้มึงเยอะกว่านั้นนะ <laughs> ถ้าเกิดคุณต้องการเงินแล้วก็ผมมีเกมให้คุณ
ครับ
นี่คือเกมไพ่ ถ้าคุณบอยธนวัฒน์หยิบไพ่มาได้มากกว่าผม
ครับ
เอาไปเลยครั้งละหมื่น
ผมไม่มีเงินจ่ายนะครับ
มึงบอกเลขามึงรีบโอนสิเลขาโอนช้ามากเลยคุณแลกด้วยร่างกายแค่นั้นคุณบอย
ไม่ไหวครับ
ถ้าคุณไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วก็คุณหยิบมาก่อน คุณหยิบมา ถ้าคุณบอยมากกว่าแล้วก็10,000
ครับ
แต่ถ้าเกิดแพ้แลกด้วยชีวิต
ไม่ครับคุณบอกว่าร่างกายอย่างเดียว
เปิดก่อนสิครับ1 2 3
ครับ
นี่คือแพ้ครับ
ลงไป
เดี๋ยวก่อนครับ
ก้มต่ำๆ
อะไรครับ เดี๋ยวก่อนครับคุณจะตีผมด้วยขวด
ใช่ครับ
กินมันก่อนได้ไหมครับให้มันเบานิดนึง
ถ้ารักลูกค้าจริงหมดขวด
อุ้ยคุณนิกกี้ไปเล่นน้ำที่ไหนมาเนี่ย
ไม่โดนโอบอยเลยโดนแต่กู
แห้งหมด
ค่าแต่งหน้า 3,000 นะ หมดขวดอ่ะ หมดขวดอ่ะ คุณถือว่าผ่านบททดสอบของเราเจอกันที่สถุลเกม <laughs> สวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ชื่ออะไร
ชื่อนันนันค่ะ
ถุงแก้มค่ะ
เหมือนหน้าคุณเคยเห็นเราตอนเนี้ย เหมือนเป็นยูทูบเบอร์บ้านเราอะ ฮะ
จำได้หรือเปล่าว่าช่องอะไร
ไปน้ำตกกัน2 คนพี่เคยดู
เอาดีๆ
เปิดรายการตรงน้ำตกถูกปะล่ะ
EP ไหน
EP 4กูมั่ว เป็นยูทูบเบอร์แต่ว่ามีความลำบากเครียดเรื่องอะไรตอนนี้ลำบากเรื่องอะไร
ค่อยได้ไปเที่ยวแล้วก็ไม่มีเงินเลี้ยงผู้ชายค่ะ
ต้องการเงินเท่าไหร่มาช่อง Nickynachat
สัก10,000 ล้าน
เอา10,000 เดียวกูจะไม่มีเลยตอนนี้
วันนี้เอาแค่100,000 บาทเท่านั้นเองพี่นิกกี้
ถ้าเราเล่นเกมกับพี่แล้วเราชนะเดี๋ยวเอาเงินให้100,000 บาท
เยอะมาก
แล้วถ้าไม่ได้อ่ะ
แลกด้วยชีวิต
เฮ้ย
แต่บอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมเมื่อกี้มา test มุกคนใต้ก่อนได้ไหม
ได้เลย
ถ้าบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์จริงอะเฮ้ยน้องเป็นคนที่ไหน
เป็นคนนคร
มึงข้ามเลยคนใต้แมวแล้ว มึงข้ามเลยไอ้น้องเป็นคนที่ไหน
คนใต้
เป็นไรตาย
คนชนใต้
นี่
ดูไว้
เอาไอ้นี่เป็นคนที่ไหน
เป็นคนคอน
คนที่
คอนเว้น
เฮ้ เอาดีๆเป็นคนที่ไหน
เป็นคนลังสวน
ลังสวนจุมพร
ลังสวนจตุจักร
นี่ ตามตีทองมาเด๊ะๆเลยทำไมถึงมาทำช่องได้ HPC Channel
เป็นเพื่อนกันค่ะ
ใช่ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ปีหนึ่งเลยแล้วทีเนี้ยแบบพอเรียนจบไง
ใช่ชอบใส่เที่ยวเป็นสายเที่ยวสายลุยอะไรกันอยู่แล้ว
แต่ว่าช่องนี้เป็นช่องแบบว่าเที่ยวเฉพาะภาคใต้ป่ะ HPC Channel เนี่ย
เฉพาะภาคใต้เลยเพราะว่าเราอยากนำเสนอแบบความเป็นแบบภาคใต้
อ่ะฝากหน่อยช่องเรา
อย่าลืมนะคะช่อง HPC Channel นะคะก็เป็นช่องใหม่เนาะที่แบบว่าตั้งใจทำมากๆนะคะเราเที่ยวภาคใต้แบบสุดฤทธิ์สุดเด็ดเลยถุงแก้ม
ใช่ค่ะกับพวกเราอะไร
กับพวกเรา
คู่สี
อ่ะสอนท่าหน่อยสอนท่าหน่อย อ่ะ1 2 3คู่สาวคู่สี อ่ะไปเราสองคน ไปเตรียมตัวเล่นเกมกัน
ได้ค่ะ
มาค่ะพร้อมค่ะ
วันนี้ถ้าชนะได้ตังค์แต่แพ้รายการพี่โหดนะ
ทำอะไร
เดี๋ยวมีบทลงโทษ แก๊งนี้มันน่าคุ้นๆเว้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เปล่าผมไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรทำไมอยู่บน ยังไงฮะ
ก็ดี
ฮะโอ้ยผู้คุมโอ้ยแล้วก็ไปยืนขวางกล้องด้วยผู้คุมกู ฮะทำไมอยู่บริษัทกูเป็นยังไง
ดีครับดีครับ
มึงต้องมาแบบว่าต้องมาเอาเงินอีกเหรอ
เอาครับผมไม่มีเงินแล้วครับตอนนี้
ทั้งสามคนชื่ออะไรครับนี่ครับเรียบร้อยเรียบร้อยสามคนชื่ออะไรครับ
ชื่อเอิญครับ
ชื่อเสียครับ
โบค่ะ
มีเรื่องเครียดอะไรคุณเอิญคุณมีเรื่องเครียดอะไรคุณถึงต้องออกมาขอความช่วยเหลือ
เงินไม่พอใช้ครับ
แล้วอยู่ที่บริษัทอยู่กับใคร
อยู่กับโกบอยกับพี่นิกกี้ครับ
โกบอยเขามีศักดิ์เป็นอะไร
ลุงครับ
แล้วเขาเป็นยังไง
อย่ามองเขาสิอย่ามอง
เขาเป็นยังไง
เขาก็เป็นคนดีครับ
จริงไหมที่เขาชอบด่าเราจะร้องไห้จริงไหม
จริงครับ
เราเกลียดเขาจริงไหมอะ
ไม่ครับ
แต่รับหลังที่ทำไมถึงบอกว่าโอ้จริงๆเขาไม่ได้เป็นคน friendly เหมือนที่พี่นิกกี้คิดนะ เขาว่าเป็นคนดุมาตั้งแต่เด็กแล้วหนูเจอเขาด่าตั้งแต่เด็ก
เขาถอดรองเท้าแล้วครับ
โกบอยเป็นลุงยังไง
มึงก็บอกโกบอยเป็นลุงไงเขาก็บอกไปป้ากูมึงก็บอก
โกบอยเป็นลุงยังไง
เป็นคนใจดี
สมมติว่าเขาไม่อยู่
ก็
เฮียกลัวจริงว่ะ กลัวมากเลยอะกลัวโกบอยตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่จำความได้ครับ
เขาทำอะไรเรา
ชอบด่าครับ
ด่าว่าอะไร
ไอ้เหี้ย
เหรอ เหรอ คุณไปด่าหลานทำไมวะเขาด่าคุณทำไม
เขาบอกผมเล่นเยอะเกินไป
แล้วคุณเล่นจริงไหม
ผมมาตั้งใจทำงานมากนะครับ
ถ้าเกิดวันนี้ได้ไปเล่นเกมโกบอยอะเต็มที่ได้ไหมล่ะ
ได้หมดนะครับ
อยากเดี่ยวกับบอยไหมอ่ะถามก่อนอยากเดี่ยวกันไหมอยากเดี่ยวกับลุงไหม
ไม่ครับ ผมเป็นเด็กดีครับ
เต็ม10รักลุงเท่าไหร่
9.9 ครับ
0ไปเลย เต็ม10รักลุงเท่าไหร่
0ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเจอในเกม
ศึกกันแล้ว
เราล่ะวันนี้มีปัญหาเรื่องอะไร เรื่องอะไร
รายได้ไม่ค่อยดีอะ
โอ้อยู่บริษัทอะไร
พี่บอย
งานเยอะไหมงานเยอะไหม
ช่วงนี้ลูกค้าไม่ค่อยเข้าเลย
ลูกค้าไม่เข้าแดกโค้ยหมดนะมึงวันนี้อะ
ใช่ค่ะ
ต้องการเงินเท่าไหร่
200,000อะ
บอกรายการทำงานเงิน200,000ถ้าได้200,000ยังอยู่ที่นี่ไหม
ไม่อยู่แล้ว
ไปไหน
ไปต่างประเทศแล้ว
ทำไมถึงไปประเทศไหน
เบื่อผู้นำ
ผู้นำบริษัทเหรอ
ผู้นำประเทศ
คุณเสือ
ครับ
คุณเครียดเรื่องอะไรครับ
โอ้ยอยากให้พูดเลยพี่
ไม่ต้องพูดครับ
เอาไม่ต้องพูดเดี๋ยวไปเจอในเกมเลยไป
เปลี่ยนเสื้อผ้า
สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ
พี่เจ
อายุเท่าไหร่
9 ขวบครับ
คุณต้องการเข้าร่วมเล่นเกมกับเราเหรอ
ใช่ครับ
คุณมีความเครียดเรื่องอะไร
เรียนออนไลน์
มันเป็นยังไงเรียนออนไลน์อ่ะ
ครูดุมากเลย
แล้วคุณต้องการเงินไปทำอะไร คุณอายุ9 ขวบคุณพี่เจ
เอาไปเติมเกม
เติมเท่าไหร่ อุ้ย เติมเท่าไหร่
พันหรือแสนกว่าครับ
โหแต่เกมนี้โหดนะ คุณไม่กลัวเหรอคุณพี่เจ
ผมแค่อยากเล่น
แต่คุณต้องไปแข่งกับผู้ใหญ่นะเกมนี้คุณไม่กลัวเหรอ
อย่ามาซาวเยผมครับผมซ้อนเก่งได้หมด
นี่ เอาไปเจอในเกม ขอต้อนรับผู้เข้าแข่งขันสถุลเกมทุกท่าน ตอนนี้ทุกคนได้มารวมตัวกันแล้ว อยากให้ทุกคนได้รู้จักกันก่อน แนะนำตัว 069 ชื่ออะไร
ชื่อเมาส์ครับ
101
ชื่อพี่เจครับ
007
นันๆค่ะ
113
ถุงแก้วค่ะ
383 001
บอยครับ
218เฮียเฮียเฮีย
โกรธโทษฉันใหญ่
เจอแล้วเจอแล้วเนี่ยแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนเฮ้ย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 แยกก่อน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  เอาโทษอาหลานกัน อาหลานกันใจเย็นใจเย็นใจเย็นสิเฮีย
เฮ้ยโอ้โหห้ามกันไม่ทันแล้ว
อะไรเนี่ยตกลงคุณต้องกลัวใครเนี่ย
218เสียงเบาไปเปล่าคุณบอย218 045
ตรงครับ
456
โอ้ค่ะ
อยากให้ทุกคนที่เข้าร่วมสถุลเกมในวันนี้ตั้งใจเล่นเกมในวันนี้ถ้าชนะแล้วก็ได้เงินกลับบ้านแต่ถ้าแพ้บทลงโทษวันนี้รุนแรงแรงที่สุดเท่าที่เอ้ยเฮียเอ้ยเฮียเลย แต่ก่อนที่จะไปเล่นเกมกันนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับได้ดื่มเครื่องดื่มซ่าๆหน่อยครับ ที่ผมถืออยู่นะครับโค้ก Original นะครับที่หลายๆคนนะครับรู้จักกันอย่างดีและนี่ครับคือโค้กซีโร่สูตรไม่มีน้ำตาลนะครับสำหรับสายสุขภาพที่ต้องการความสดชื่นแต่ไม่ต้องการความอ้วนใครที่เคยกินแล้วนะครับเคยไม่ชอบเพราะว่าคิดว่ารสชาติยังไงก็ไม่ใช่ต้องลองสูตรใหม่ครับเพราะว่าเขาเนี่ยปรับสูตรนะจนใกล้เคียงกับ original มากๆอยากให้ลองเปิดใจนะครับลองหาชิมกันดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกินเลย โค้กซีโร่สูตรไม่มีน้ำตาล007 ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเร็ว
โอเคค่ะซึ่งโค้กไซส์นี้นะคะมีขนาด 1.45 ลิตรค่ะเพราะว่านันๆเนี่ยหิ้วมาจากภาคใต้เองเลยนะคะปกติเนี่ยขนาด 1.25 ลิตรแต่ถ้าซื้อที่ภาคใต้เนี่ยเขาเพิ่มให้ 200 ml เลยเป็น 1.45 ลิตรเหมาะกับสายปาร์ตี้เหมาะกับวันนี้มากๆเลยค่ะอย่าลืมไปหาซื้อกันนะ
ภาคอื่นๆไม่ต้องเสียใจไปนะคะยังมีทั้งโค้ก Original แล้วก็โค้กซีโร่ขายเหมือนเดิมแต่แค่ว่าจะไม่มีไซส์ 1.45 ลิตรนั่นเองค่ะ
จ้า ถ้าอยากได้ 1.45 ลิตรในราคาเท่าเดิมนะครับต้องภาคใต้เท่านั้นเกมแรกเป็นเกมเกี่ยวกับลูกค้าของเราในเมื่อเรามีขวดโค้กวางอยู่ขนาดเท่าไหร่007
1.45 ลิตรค่ะ
เราจะให้ทุกคนได้ดื่มโค้กภายในเวลา30 วินาทีใครดื่มได้น้อยที่สุดคนนั้นจะโดนลงโทษในแต่ละเกมรวมคะแนนในวันนี้ใครที่แพ้มากที่สุดบทลงโทษของเราคือ
มึงเอามาให้กูแดกเหรอ
โอ้ย
มึงเอามาให้กูแดกเหรอ
นี่
น่ากลัวจังเลย
โอ้น่ารักจัง
โอ้ย
โอ้น่ารักเกมแรกคือเกมดื่มโค้กให้เวลาทุกคนคนละต้องการ30เหรอ15พอ ใครที่ดื่มได้น้อยที่สุดคนนั้นจะแพ้และโดนลงโทษในเกมนี้ ใครที่โดนลงโทษมากที่สุดต้องเจอกับสิงโตในตอนจบทุกคนพร้อมไหมพร้อม
พร้อม
มีหนึ่งคนไม่ออกเสียงใส่กู คิดว่ามึงแน่มาก
กำลังบอกว่าเกมนี้มาตรฐานกูสองคนเสื้อผ้าไม่มือเหมือนกันเลย
งบหมดแล้ว15 วินาที ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาลุย3 2 1หมดเวลาทีละคนทีละคนทีละคนประจำที่ประจำที่ประจำที่ทุกคนตามกฎและกติกามีแค่หนึ่งคนหัวหมอกูคิดมันแน่ หัวหมอเขย่าขวด เกมแรกคนที่แพ้ขี้โกง ไปลุยกันต่อกับเกมต่อไป A E I O U
เกมอะไรไว้อีดอกหลอกกูมาแกล้งหรือเปล่าฉันว่าต้องเก็บโกบอยก่อนเพราะเขาไม่ค่อยถูกกับกรรมการ <laughs> ตายชัวร์
ลูกพี่อยากเก็บใครก่อนลูกพี่บอกเลยเดี๋ยวผมสามคนไปเก็บให้ลูกพี่เกลียดใครมากสุด อุ้ย
ไปลูกพี่
เกมนี้เราดัดแปลงนะครับถ้าเกิดใครเคยดูซีรีส์เนี่ย A E I O U แล้วก็หยุดแต่ของเราเนี่ยไก่ ตายบนปากโอ่งผมพูดคำว่าโอ่งเมื่อไหร่เนี่ยทุกคนต้องหยุดใครไม่หยุดโดนไข่ฟาดจบเกมภายในเวลา2 นาทีใครโดนไข่ฟาดมากสุดคนนั้นถือว่าแพ้ในเกมนี้
ไก่จิกเด็กตายบนปากซ้อมเมื่อกี้ซ้อม ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม เอาเลย ไก่จิกเด็กตายบ ปากโอ่ง ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง001 001แขนแกว่งไปเข้าไป แรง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 เลย ต้องตกใจต้องขยับต้องขยับ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง โทษ เกาหรือเปล่าเมื่อกี้เกาหรือเปล่า
ไม่ได้เกา
เกาหรือเปล่า
ไม่ได้เกา
คิดว่าไม่เห็นหรือไง มองอะไร ขยับไหมเมื่อกี้ ร้อนตีนป่ะอาการเป็นไงตอนนี้ ทำไม ไอเสือเกาคอได้ไอเสือกูเห็นนะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง เอาพลักผู้เล่น007
ขอเวลานอกค่ะมันโกงค่ะ
มันโกงยังไง
มันผลักหนู
เคยดูไหมซีรีส์อ่ะ
เคย พี่นิกกี้ตบเหมือนเกลียดหนูเลยอะค่ะ
เอาหัวหน่อยเลย อย่าพูด อย่าพูดอย่าพูดเพิ่ม
ตอนนี้ไม่ใช่ไข่ดาวแล้วไข่เจียวเลย
โก โก
ไม่นิ่งอะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ไอเอิญ218ไอ้ขยับไอ้บอยขยับไอ้บอยขยับไอ้บอย ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ไอ้เมาเขาโกงครับ หัวกูก็ล้านอยู่แล้วไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง113รอด007รอด383รอดไก่จิกเด็ก เป็นยังไง
10 วิสุดท้าย
มันยังไง เดี๋ยวนี้ห่างเหินกูเหรอ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง อุ้ยอุ้ย ทันทันทัน เอาฝึกไว้ฝึกไว้เป็นยูทูบเบอร์ฝึกไว้
ตรงไหนอะพี่นิกกี้
เดี๋ยว
เอาเลย
มึงถอดแหวนก่อนไหม
ไปเฮ้ยลบลบแรงแรงแรงเออ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
นิดเดียวก็ไม่ได้เข้า
แล้ว
นิดเดียวก็ไม่ได้เข้า
มีเด็กขยับมึงกล้าทำเขาเหรอร้องไห้หรือเปล่า หลบมันหลบ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนี่ทำซีนทำซีน หมดเวลาสรุปมาแล้วโกบอย5ลูกไอ้เมาส์4ลูกที่เหลือคนละลูก2ลูก คุณเมาส์เป็นไงบ้าง
เหนอะหนาหัวมากนะครับเหนียวหัวมาก
คุณ
สบายมากครับ
045เป็นไงบ้าง218คุยบอย
คุยบอย
เอางี้10,000ใครชนะ10,000เดี๋ยวไอโอนให้
เฮ้ย
พูดไปเล่น
พูดจริงเกมที่3เดี๋ยวผมแจกซองให้ ทุกคนเปิดซองดู ถ้าเกิดใครดูซีรีส์เนี่ยเขาจะแกะน้ำตาลแต่เกมของเราครับให้แกะยากันยุงให้ได้ แล้วใครแกะยากันยุงไหม
บ่อย
ภายในเวลา1 นาทีแกะยากันยุงห้ามแตกถ้าพร้อมแล้วจับเวลาลุย ไอ้เมาหักหักแล้วชูดิหัก โดนหักโดน
พี่เจฝากด้วย
มาพี่เจเร็วแกะ
แกะยังไงเนี่ย
30 วินาที
ยากอ่ะ
เหลืออีก30 วินาทีอีก
10 จะได้
แล้วอีกนิดเดียว
15 วิ
เร็วเร็ว
10
จะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว
อุ้ยหัก โกรธป่ะ
ดูดิ
โอ้ อีกกี่วิ5 วิ 5 4ต้องผ่านโอ้บอยโดนเดี๋ยวนะ0-0-1แพ้
บอย
จริงไหมที่เขาชอบด่าเราจนร้องไห้
จริงครับ
บอย
เราเกลียดเขาจริงไหมอะ
ไม่ครับ
ได้ไปเล่นเกมโกบอยอะเต็มที่ได้ไหมล่ะ
ได้หมดนะครับได้หมดนะครับ
บอยบอยบอย
พีโบกับพีเจยังไม่โดนนั่นหมายความว่าเกมนี้ทำไมก็ได้ต้องให้โบแพ้ถูกไหมเพราะถ้าเกิดโบไม่แพ้เราอดได้ตังค์ เกมนี้อย่างนี้ดีกว่าแบ่งเป็น3ทีมทีมละ3คนเอาแค่ชนะแค่ทีมเดียว ห้ามโกงนะครับเกมนี้ชื่อว่าเกมมังกรกินหมี่ทีมไหนแกะเสร็จก่อนทีมนั้นชนะทีมนี้ต้องเอาให้ชนะเพราะว่าคุณโบอ่ะเขายังไม่เคยแพ้เลยถ้าเกิดเราอยากได้เงินเนี่ยต้องชนะจับเวลานะครับใครน้อยสุดนะครับชนะนะครับถ้าพร้อมแล้วไปแกะเลย ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับ10 วินาที เอาเร็วเร็ว
จะได้แล้ว
1 นาที 2 วิ
ได้แล้ว
หมดเวลา1 นาที48 วินาที ทีมนิกกี้แฮปปี้บอยถ้าแกะได้เร็วกว่า1 นาที 48 วินาที 10,000 บาทโบได้เต็มๆนะถ้าพร้อมแล้วลุยไป โบคนเดียวครับโบไม่ให้ใครทำนะครับโบคนเดียวโบคนเดียว30 วิผ่านไป
ไหนๆก็ว่าแพ้
ไม่สนอีกต่อไปแล้ว โบจะเสร็จแล้วโบจะเสร็จแล้วกี่นาที1 นาทีผ่านไป
พี่โบสู้ๆ
หมดเวลาต่อไป
1 นาที 10 วิครับ
โอเคพี่ต้องล้างตัวนะเพราะขับรถผมนะ ทีมนี้ดูสิครับว่าจะได้กี่นาทีมังกรกินมีแกเลย
กินโค้กก่อนกินโค้ก
จับเวลาจับเวลานะจับเวลา
โอ้เวลาเดินเร็วมาก
เฮ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เมื่อกี้กี่ทีนะ
1 นาที 10 วิ
โอ้ย เยอะ
นี่แบบไม่ต้องเห็น
แล้ว
ออนช่องไหนอะ
ออนคุกไปเลยเหี้ย
โอ้ โหกี่วินาทีครับ
โอ้ โอ้
โกยังไง
มีเก็บไว้อัน
ไม่มี
มี
ไม่มี
ไหน
มีเอาคนตัวเอา
ไม่มีก็พอแล้ว
แพ้โกงไอ้โกบอยอะเอาอันที่ขี้แล้วเนี่ยไปใส่ในกางเกงแล้วไอ้อันที่บางคนกินเมียเข้าไปก็ดึงอันขี้แล้วออกมาอันนี้คือแผนของคุณคุณทำทุกอย่างคุณโกงไปหมดแล้วไง
โกงตั้งแต่กูเขย่าโค้กไอ้เกมแรกแล้ว
คุณคิดว่าผมจะไม่กล้าลงโทษคุณเหรอ โอ้ยเหี้ยอะไร
ไม่ใช่
โอเคไข่มันน้อยไปโอบอยคือคนที่โกง2 เกมโดนลงโทษคนนี้เต็มๆถ้าเกิดใครเคยดูโอบอยเคยให้ไก่จิกมาแล้วอาหารบนหน้าอก
บอกแล้วแม่กัดพุงงู
สิงโตกินไข่ครับ ตอนนี้พี่โบชนะแล้วแต่พี่โบจะให้โอกาสไหมวัดตัวตัวถ้าเกิดเขาชนะเราครึ่งครึ่งแบ่งให้เขา
ถ้าเกิดเขาแพ้
ถ้าเขาแพ้ก็โบเหมือนเดิมเต็มๆ
ไม่มีเสือเลียเสืออะไร
นั่นโบ เบายิงฉุบกันเลือกซ้ายขวายังเบาๆยิงฉุบ โอเคหนูชนะโบก่อน ซ้ายนะ โบนี่ ชูให้กล้องดูนี่นะครับวัดกันเลยนะครับตัวต่อตัวนะครับถ้าพร้อมแล้วมังกรกินหมี่จับเวลาแกเลย มา
มันเกินไปป่ะ
เราเงียบครับโบ
มันเกินไปป่ะ
10,000 บาท
มันเกินไปป่ะ
10,000 บาทสมควรได้
เอามาดู
โอนเลยโอนให้เห็นว่าโอนจริงมาดูภาพช้า007ผมแพ้น้ำใจนักกีฬาซัดเลย ซัดหูเลย
ซัดแม่งเลย
อันนี้นะครับสดๆนะครับโอนแล้วนะยอดเงินบริษัทกูเหลือ395 บาทตอนนี้โอนแล้วนะ สรุปว่าโบชนะไปโอนแล้วครับ10,000 บาทนะ บทลงโทษนะครับของสถุลเกมส์ของเรานะครับเราเนี่ยได้ไปขอสิงโตมาร่วมอยู่ในเกมด้วยเพราะว่าถ้าเกิด FC ดูช่องผมตั้งแต่ผมทำแรกๆเนี่ยผมเนี่ยบอกไว้ตลอดว่าผมเนี่ยมีความฝันว่าในชีวิตครั้งหนึ่งเนี่ยผมอยากเลี้ยงสิงโตแล้วผมก็เลยไปขอ contact พี่มาจากพี่ตั๊กบริบูรณ์พี่ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อโยครับ
พี่โยเลี้ยงสิงโต กี่ตัวพี่
ตอนนี้ถ้าที่ออฟฟิศผมมี 9 ตัวครับ แต่ถ้าที่ฟาร์มเพาะมันจะมีของสวนสัตว์มาฝากเพาะด้วยอย่างเงี้ยครับ
ถามเลยพี่สิงโตอุปนิสัยเขาเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่ดุร้ายเหมือนที่เราคิด
ไม่จริงเลยครับ อันนี้ถ้าเราดูตามสารคดีมันก็สัญชาตญาณสัตว์ป่าก็ยังมี
แต่สิงโตนี่คือเลี้ยงได้ถูกกฎหมาย
สิงโตเป็นสัตว์นำเข้าเลี้ยงได้ถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วถ้าจริงๆ FC อยากเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงได้ไหมมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างถ้าเราจะเลี้ยงสิงโต
หนึ่งคุณต้องมีเรื่องค่าอาหาร แล้วก็สองก็ตอนโตอ่ะน้องมีเสียงคำรามที่ดัง ถ้าคุณอยู่บ้านติดกับบ้านเพื่อนบ้านเงี้ยคุณจะเลี้ยงไม่ได้ เพื่อนบ้านกลัวหรือถูกร้องเรียนบ่อยๆ ทางกรมมาตรวจแล้วสถานที่ไม่เหมาะสมเขาสามารถยึดของเราได้ครับ
ครับแล้ววันนี้เราเอาสิงโตมาในบทลงโทษเนี่ยอันตรายไหมถามตรงๆเลย
อันนี้ไม่อันตรายของเราจะ safety ไว้หมดแล้วอย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ประจำอยู่สวนสัตว์หัวหินซู
เพราะว่าตอนนี้โกบอยเขากลัวอยู่คุณกลัวไหม
เพราะว่า
ไม่ใช่แต่ว่าที่พี่เขาบอกว่าสิงโตโดนหมากัดด้วยซ้ำที่พี่เขาพูดอ่ะ
นี่มันหมานี่มันกู
ไม่โดนนอนนิ่ง
ๆนอนเฉยๆครับ
ห้ามลอกเลียนแบบนะครับนี่คืออยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่นะคุณแพ้นะคุณโดนลงโทษนะทำไมตาหงอยไม่แบบไม่ซาเวียเหมือนตอนเริ่มเกมปะเราเริ่มเกมโอ้โหซาเวียเดินเตะคนนู้นคนนี้โอ้ไม่อาถามตัวคุณยังไงอะคุณไหวหรือเปล่าล่ะ
ผมคิดว่ามันไม่ปลอดภัย
เอางี้ตัวเดียวหรือ2ตัว
ตัวเดียวกูก็จะแย่อยู่แล้วตัวเดียวพอ
2ตัวจัดมาพี่
ตัวเดียว
จัดมานอนเลยนอนเลย2ตัวเลยมันมองนะมองนะ บทลงโทษมา
บทลงโทษนะครับ
พ่อไป
โอ้ยจะมากกว่า
เบาๆแกล้งตายโอ้ต้องแกล้งตายเบาๆโอเคนอนนิ่งๆไปเอาความรู้สึกทุกคนเป็นไงบ้างวันนี้มาถ่ายรายการมา
ไอตัวเล็กกับกูไม่กลัวใจหายแวบเลยสัตว์ที่ใจหายเลย
โอ้ยมาเล่นเกมเหนื่อยๆต้องหาอะไรชื่นใจหน่อยมาพวกเรามาน้องมา ชน เป็นยังไงบ้างเรามาเล่นเกมก็โอเคล่ะแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าเกมก็คือนี่ฮะโค้กซีโร่โอ้โหกินแล้วมันชื่นใจจริงๆถ้าไม่บอกผมเนี่ยผมไม่รู้ว่านี่คือโค้กซีโร่นะ
ใช่
ครับเหมือนโค้ก original อ่ะจริงไหมคุณโต้ง
ใช่ครับ
แล้วรสชาติล่ะ
เยี่ยมยอด ทีเดียวเชียว
เอิญเป็นยังไงบ้าง เสือ
อร่อยอร่อย
ชื่นใจ
ชื่นใจ
หนูเป็นยังไงบ้างครับรสชาติของโค้กซีโร่
ชื่นใจเวอร์หลังจากเล่นเกมสนุกมา
โอ้โหนี่ขอโทษนะฮะขอโทษนะฮะพลังงานเนี่ย0กิโลแคลอรี่นะครับน้ำตาล0กรัมนะครับไขมัน0กรัมนะครับกินยังไงก็ไม่อ้วนอร่อยด้วยชื่นใจด้วย
คือปกติคนจะไม่ค่อยชอบกินโค้กซีโร่เพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมแบบรสชาติมันไม่เหมือน original แต่อันนี้เขาปรับใหม่กินแทนกันได้เลย
แต่ว่าวันนี้น้องเขาน่ารักมากจริงๆเนี่ยน้องเขาเนี่ยเป็นพิธีกรช่อง HTC Channel
ใช่ค่ะ
อยากให้ FC ของเราเนี่ยไปดูน้องหน่อยเพราะว่าน้องเขาเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน แต่เดี๋ยวขอฝาก FC หน่อย อย่างที่บอกนะครับโค้ก Original เนี่ยหลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ลองดื่มกันแล้ว แล้วก็รู้แล้วนะครับว่ารสชาติอร่อยสดชื่นขนาดไหน แต่อยากให้ FC เนี่ยลองเปิดใจนี่สำหรับโค้กซีโร่สูตรไม่มีน้ำตาลนะครับ เพราะว่าเหมาะกับคนที่รักสุขภาพใครที่เคยกินแล้วนะครับแล้วก็เคยไม่ชอบเพราะว่ารสชาติตอนนั้นคิดว่ายังไงก็ไม่ใช่เนี่ยต้องลองนะครับเพราะนี่คือสูตรใหม่นะครับอยากให้ FC นะครับลองเปิดใจนะครับสูตรอันนี้เนี่ยใกล้เคียงกับรส original มากๆ อยากให้ FC นะครับลองหาชิมกันดูหนูฝากหน่อยสำหรับขวดแบบนี้ 1.45 ลิตรครับ
1.45 ลิตรนะคะ มีขายแค่เฉพาะภาคใต้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาเท่าเดิมเท่ากับ 1.25 ลิตรนะคะ ถ้าอยากได้ราคานี้ปริมาณมากกว่าเดิมเนี่ย
เจ้า
ก็ไปหาซื้อที่ภาคใต้ได้เลยค่ะ
ใครที่อยู่ภาคใต้นะคะ ก็ไปลองหาซื้อมากันได้นะคะโค้กซีโร่เนาะส่วนใครที่อยู่ภาคอื่นๆ ก็ไปลองได้เหมือนกันค่ะโค้กซีโร่สูตรไม่มีน้ำตาล
เจอกันไป EP หน้า
แล้วก็ฝากมาล้างสะดือกูได้ตรงนี้
ได้ชาแนลมาแล้วสะดือหน่อยลูกมาชาแนล
มาชาแนลมา
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว โอเครอดแล้วรอดแล้วโอเคเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
ครับ
บาย
อุ้ยย้อยย้อย
ไม่โดนทำไมอ่ะ